ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 5 กันยายน พุทธศักราช 2563 วันนี้อาตมาหนีงานช่วงบ่าย ไปเฝ้าสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก อัมพระมหาเถระ ที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เพื่อกราบขอบพระคุณ ที่พระองค์ประทานข้าวสาร ช่วยลงทานต้านภัยโควิดของ watthakhanun ไป2 วาระ ครั้งละ 500 กิโลกรัม และขณะเดียวกัน ก็เข้าร่วมพิธีการ อธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคล เนื่องในวาระการสถาปนาวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามครบ 150 ปี ญาติโยมพุทธบริษัทหลายท่าน ก็อาจจะเห็นว่าในเรื่องของวัตถุมงคลนั้น เป็นความจำเป็น ที่จะต้องมีไว้ เพื่อเป็นเครื่องยึดโยงกำลังใจของเรา ในขณะเดียวกันนักวิชาการหลายท่าน ที่ต้องบอกว่าเสียแรงเป็นนักวิชาการ แต่ว่าเบาปัญญาไปนิดหนึ่ง ไม่ได้เห็น สิ่งที่โบราณอาจารย์ท่านซ่อนเอาไว้ในวัตถุมงคล ว่าเป็นการสอนให้เราปฏิบัติกรรมฐานสำคัญ อย่างง่ายดายที่สุด โดยที่ไม่ต้องเคี่ยวเข็ญกันมาก เพราะว่าวัตถุมงคลนั้นอย่างของวันนี้ ก็มีทั้งรูปพระพุทธเจ้า ก็คือพระอังคีรสพระประธานในพระอุโบสถวัดราชบพิตรมหาสีมาราม มีพระนิรันตราย ซึ่งเป็นพระสำคัญ ที่ในหลวงรัชกาลที่ 4 ทรงให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก ขณะเดียวกันก็มีรูปพระสงฆ์ ตลอดจนกระทั่ง พระ ฉายาลักษณ์ ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นต้น ซึ่งสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ ถ้าหากว่า เรา นำเอารูปพระพุทธรูปไป สักการะบูชา คือการที่เราปฏิบัติในพุทธานุสติ เป็นการยึดโยงจิตของเรา ให้ระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้อย่างเป็นรูปธรรมที่สุด เพราะว่ามีรูปนิมิตก็คือพระพุทธรูป ปรากฏอยู่ตรงหน้าของเราอย่างชัดเจน ขณะเดียวกันถ้าหากว่าเป็นพระสงฆ์ ก็จะได้สังฆานุสติ คือการระลึกถึงคุณความดีของพระสงฆ์ ตลอดจนกระทั่งถ้าเราระลึกถึงว่าพระสงฆ์นั้นคือหลวงปู่หลวงพ่อของเรา เมตตาสั่งสอนเรามาอย่างไร นั่นจัดเป็นธรรมานุสติกรรมฐาน ถ้ายิ่งเราปฏิบัติตามคำสั่งสอนนั้นอย่างได้ผล ก็ยิ่งจัดเป็นธรรมานุสติกรรมฐานอย่างเต็มระดับ บางท่านอาจจะสงสัยว่า อย่างพระรูปในหลวงรัชกาลที่ 5 จัดเป็นกองกรรมฐานอย่างไร นั่นก็จัดว่าเราปฏิบัติตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ตรัสไว้ว่าปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง คือการบูชาบุคคลที่ควรบูชา จัดว่าเป็นอุดมมงคลอย่างสูงสุด องค์ในหลวงนั้นแต่โบราณมาก็ถือว่าเป็นสมมุติเทพ และโดยเฉพาะถ้าเป็นสมมุติเทพที่ปฏิบัติอยู่ในทศพิธราชธรรม ก็แปลว่าพระองค์ท่านควรค่าแก่การบูชาเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะถ้าท่านทั้งหลาย นึกถึงพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช องค์ในหลวงรัชกาลที่ 9 นั้น พระองค์ทรงใช้หลักธรรมในการปกครองประเทศอย่างแท้จริง พระบรมราโชวาทที่ประทานในวาระ ในโอกาสต่างๆนั้น ล้วนแล้วแต่เป็นหลักธรรมในพระพุทธศาสนาทั้งสิ้น ดังนั้นถ้าหากว่าเราระลึกถึงในส่วนของพระบรมราโชวาทของพระองค์ท่าน ก็จัดเป็นธรรมานุสติกรรมฐาน ถ้าหากว่าแสดงออกซึ่งการเคารพบูชาพระองค์ท่าน ก็แปลว่ากำลังปฏิบัติตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือพระธรรม ในส่วนที่ตรัสเอาไว้ว่าบูชาบุคคลที่ควรบูชานั่นเอง ดังนั้นในส่วนที่ท่านทั้งหลายเมื่อถึงเวลาแล้วก็นำเอาวัตถุมงคลไปบูชา ก็แปลว่าท่านทั้งหลายได้ปฏิบัติในกองกรรมฐานใหญ่ คือพุทธานุสติกรรมฐาน การระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ธรรมานุสติกรรมฐาน การระลึกถึงพระธรรม สังฆานุสติกรรมฐาน การระลึกถึงพระสงฆ์ ซึ่งการระลึกถึงนี้ถ้าจะปฏิบัติให้ถูกต้อง คือระลึกในคุณงามความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้แก่พระบริสุทธิคุณ ที่พระองค์ท่านชำระจิตใจให้ผ่องใสจากกิเลสได้อย่างวิเศษยิ่ง ในพระกรุณาธิคุณ คือทรงเมตตาสั่งสอนสัตว์โลกอย่างไม่เห็นแก่ความเหนื่อยยากตลอด 45 ปีเต็มๆเป็นต้น หรือว่าระลึกคุณของพระธรรม ว่าเป็นเครื่องป้องกันเราไม่ให้ตกสู่อบายภูมิ เป็นเครื่องนำเราก้าวพ้นจากกองทุกข์เข้าสู่พระนิพพาน หรือว่าระลึกถึงคุณของพระสงฆ์ ที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติควรต่อธรรม และปฏิบัติชอบแล้วด้วยประการทั้งปวง สามารถเข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้า ตั้งแต่พระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี พระอรหันต์เป็นต้น ถ้าเราระลึกถึง ในคุณของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ในลักษณะนี้ โดยมีวัตถุมงคลเป็นเครื่องยึดโยงจิตใจ ก็แปลว่าเราเข้าถึงปริศนาธรรม ที่โบราณอาจารย์ได้แฝงเอาไว้ในวัตถุมงคลอย่างแท้จริง โดยเฉพาะพุทธานุสติกรรมฐานนั้น ท่านกล่าวไว้ว่าเป็นกองกรรมฐานที่นำพาเราไปสู่พระนิพพานได้ง่ายที่สุด เพราะว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้อยู่ที่ไหนเลยนอกจากพระนิพพาน เราระลึกถึงพระองค์ท่านก็คือเราอยู่ใกล้พระองค์ท่าน เราอยู่ใกล้พระองค์ท่านก็คือเราอยู่กับพระนิพพาน ลำดับต่อไปก็ขอให้ทุกท่านตั้งใจภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัย จนกว่าจะได้รับสัญญาณบอกว่าหมดเวลา ขอให้ทุกคนค่อยๆคลายสมาธิมานะจ๊ะ แบ่งความรู้สึกส่วนหนึ่งอยู่ที่การภาวนาและพิจารณาของเรา ความรู้สึกส่วนใหญ่ได้ใช้ในการอุทิศส่วนกุศลกันต่อไป